แกคิดว่าแกจะจัดการฉันได้เหรอ ว้า อ้าวน้อง
น้องเจเคขี่แรปเตอร์เรียบร้อยแล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคิดดีทีว
ครับ คิดดีทีวี
ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่ไดโนเสาร์
โอ
ไดโนเสา
เนื่องจา
้
ร์
กว่าช่วงนี้มันมีหนังเรื่อง
jurassic world ภาค
ใช
โดมิเนียน
3
เราก็เลยเอาไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะมาแบบว่าหลายตัวเลย
ตัวนี้ตัว
ถือว่าตัวใหญ่เลยนะแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูนี่โอ้โห
กลายเป็นลูกไดโนเสาร์ไปเลย
กลายเป็นลูกไดโนเสาร์ไปเลย
ใช
มาเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวเลยเริ่มต้นจากตัวไหนก่อนดี
่
T-rex T-Rex โอเค
ตัวนี้
โอ
ความยาวจากหัว้ถึงหางก็คือ1 เมตร
ใช่ครับเดี๋ยวขอตัดตัวนี้ก่อนนะ
หาไดโนเสาร์
โอ้ขาใหญ่มาก
ตอนนี้นะครับเราก็ได้มาแล้วเนาะมันก็จะ
ใช
โอ
มีแบบว่าชิ้นส่
่
้
วนที่ให้เราก็คือว่านี่ ก็สามารถบิดขามันได้นะครับฝั่งนี้เราใส่ขามัน อึบชึมโอ้
โอ้
ตัวใหญ่มาก
นี่ ตัวใหญ่มากนะครับเราจะใส่หางของมัน
ใช่
นี่
หาง
ถ้ากึกอย่างนี้แสดงว่าได้แล้ว นะครับ
โอ
โอ้
้
ถ้าตั้งงี้นะเจลองยืนดู
ดีเจสูงประมาณ145
ใช่ใช่
โอ้ไดโนเสาร์สูงเป็นเมตรเลยนะคะนี่จากหาง
มากแล้วเรามาดูนี่
โอ้นี่
โอ้
ปากมันไม่ไม้ใส่มือเข้าไปได้ทั้งมือเลยอ่ะพ่อกรณ์
ใช่
โอ้ ด้านล่างนี่นะคะมันจะมีที่เปิดพุงมันเนาะเหมือนกับว่าถ้าเราใส่ตัวอะไรเข้าไปในนี้อ่ะ แล้วมันก็จะเปิดออกมาทางนี้ได้
ใช่ มันสามารถกินไดโนเสาร์ตัวเล็กได้
ตัวใหญ่มาก
ว้า
ข้างในมันเป็นยางนิ่มๆ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ตัวแรกผ่านไปนะครับ T-rex นะ
ใช
T-Rex
่
ตัวแรกไปละ
ราชาแห่งไดโนเสาร์
ราชาแห่งไดโนเสาร์ว้า
ว้า
ไป Indominus Rex นะครับตัวใหญ่มากแต่ว่าแขนมันเนี่ย
Indominus Rex แขนมันก็น่ากลัวนะ
แขนมันน่ากลัวมันมีขนด้วยไง
เออ
โอ้
โอ
โอเค้ ขาย
โอ้มีเด็กอุ้มไดโนเสาร์
ใส่ขาอีกข้างนะครับ มันต้องกึบก่อนเฮ้้อ
โอ เฮ้ยนี่ถ้าพูดถึงตัวเท่าหมาเลยนะ
ใช่
เออ
ตัวใหญ่มาก
มันตัวใหญ่แบบเท่าหมาเลยนะคะ
ตัวนี้นะครับ Indominus Rex นะครับก็จะเป็นตัวสี
สีขาวขาวเทาขาวขาว
เทา เทาขาวๆนะครับแล้วก็มันก็บอกว่ามือมันจะยาว
มีขนด้วย
มือมันยาวตัวมันก็ใหญ่นะถ้าเทียบ T-rex ตัวนั้นก็
ใช่ครับ
ตัวนี้มันเปิดท้องได้ไหมพ่อกรณ์
ตัวนี้เปิดท้องได้ทุกตัว
อ๋อ
ตัวนี้แบบลูกหมาเลยอ่ะดูดิ
ใช่ ตัวเท่าหมาเลยอ่ะ
ว้านี่สองตัวแล้วเจ้า T-rex
โอ้ตัวใหญ่มาก
แกคิดว่าแกจะจัดการฉันได้เหรอ
<laughs>
ว้า ผมสนุกมากเลย
ตัวใหญ่อ่ะ
ว้าตื้อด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 ื ว้าวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ชื่ออะไรนะ
ตัวนี้ raptor Atrociraptor จะแขนยาวกว่าพวกนี้ อันนี้ก็เหมือนกันก็คือเปิดท้องได้เหมือนกันไม่มีเสียงนะคะพวกนี้
มันเหมือนไททันเลย มันจะกึด เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อใส่ให้สูง
ทำไม raptor สูงกว่า T-rex อีกอะ
นั่นดิโอ้โห
โอ้
สวยแล้วเจอ raptor เข้าไป แล้วมันยืนอย่างนี้ได้เลย
เออ
ลองไม่คิดจะกลัว raptor หน่อยเหรอนี่
ใส่หางมันก่อนสิ
ว้าใส่หางใส่หางเตอร์ยืนอย่างนี้มันก็แบบว่า
โอ้
น่ากลัว
ขามันยาวไง
มันลูก raptor เลยอ่ะ
ขามันยาว
ขามันสูงอะ raptor
แล้วถ้ามันยืนอย่างนี้มันยืนอย่างนี้
ยืนแบบสุดเลยใช่ไหม
เนี่ยมันจะยืนอย่างนี้ได้
โอ้ยแรปเตอร์น่ากลัวมาก
โอ้แบบ raptor น่ากลัว raptor น่ากลัวจริง ว้าวโอ้โห
ตัวใหญ่มากโอ
ลองเอา T-rex มาดูเพราะ
้
T-rex น่าจะยืนได้สุดเหมือนกัน
งับงับ
ใช่
นะครับก็ตัวสุดท้ายเนาะเป็นตัว
ใช่
กิก
โกงในตัวล่าสุด
กิกาโน
โทซอรัส
Giganotosaurus
ดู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  ดูดู
เราจะใส่ขาให้กับกิกาโนโทซอรัส
กิกาโนโทซอรัส
อ๋อถ้ากึบนี้ก็ใช่
อ๋อ
อย่า เดี๋ยวฉันซ่อมให้อย่า
ใส่เข้าไป
โอ้โหสุดยอดนี่
โอ้ อันนี้ก็เหมือนกัน
ให้มันยืนนี่ นี่ถ้ามันยืนอย่างนี้มันยืนได้สุดแค่นี้ ว้า
อ๋อ
สรุปคือกิกาโนเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นตัวเล็กสุด
เล็กสุด
ใช่
คือ
เล็กสุด
ตามสายพันธุ์คือมันต้องใหญ่สุด
แล้วจริงๆตามสายพันธุ์นะแรปเตอร์มันต้องตัวเล็กสุดแล้วแต่มันสูงสุด
ไอเนี้ย ต้องเล็กสุดแต่ในเนี้ยมันสูงสุดมันใหญ่สุดด้วย
เฮ้ยกิกาโนกินแขนแรปเตอร์
ว้า
<laughs> เฉยเลยอ่ะ
แล้วก็ชุดตัวเนาะมันก็จะมีแบบที่ท้องอ่ะ
สามารถเปิดได้น้องมา
ที่ท้อง
ชนแรปเตอร์
สำรวจ dinosaur นะคะ
แล้วนี่ก็คือไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่
<laughs> พันสไปเดอร์แมนพันฮีโร่
ขี่
โอ้
แล้วน้องเจเจ
<laughs> น้องเจเคขี่ raptor เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราให้ทุกคนได้ดู เอาเป็นว่าน้องเจเคสามารถขี่ raptor ได้
ขี่แบบนี่คือน้องเจเคนะคะแล้วเนี่ยความสูงของ raptor นี่คือแบบ
นี่บ๊ายบาย
<laughs> โอ้
ได้ด้วย
โอ้
โอ้
โอ้ <laughs> ขี่ dinosaur
นี่
โอ
ผักนะเจ้ลงน้ำหนักพังนะพ่อบอกไว้ก่อน
โอ้
ว้า สมมุติว่านี่กินตัวนี้ลงไปว้าอ๋อ
ลูก
dinosaur ว้า แล้วก็เอาออกมา
ก็เปิดกับทางท้อง
เห็นไหมแล้วมันกินแบบไอ้พวกนี้สมมติว่าพวกนี้ลูก dinosaur อ๋อ
จะกินลูกไดโนเสาร์ทำไม
อ๋อหล่นออกมาทางท้อง
เอาละนี่เดี๋ยวเราให้ดูแต่ละตัวเนาะดูอินเสิร์ตไปแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
บ๊ายบาย
ตอนนี้ให้น้อง JK ไปขี่ไดโนเสาร์ก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
อย่าลืมกดติดตามแล้วสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีด้วยนะครับ